ยังไม่ได้คุยจริงจังนะแต่แค่แต่รู้ก่อนหน้านี้มาสักระยะหนึ่งว่าว่าว่าในวาระนี้มันมันกฎหมายนี้มันจะมันจะผ่านนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคุยกันว่าเธอเราต้องมาจดเพิ่มไหมเรามาจดต่อที่เมืองไทยต่อไหม
มันสามารถทำได้ใช่ไหม
ผมคือผมยังไม่แน่ใจเรื่องเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมผมบอกผมมีทะเบียนสมรสต่างประเทศที่เมืองไทยใช้ไม่ได้
เออ
ห้าปีแล้วที่ที่จดทะเบียนนะครับแต่ว่าก็ผมก็คบกับแฟนคนนี้มาสิบปีแล้วสิ่งแรกที่เราอยากทำอะฮะ
หลังจดแล้ว
ก็จะจัดงานแล้วก็เชิญแขกเยอะๆเอาทุนคืน
ฉลองสมรสเลย
ไม่จะเอาทุนคืน
อันนี้พี่แจ้งให้ทราบ
ไม่แซวเล่นแซวเล่นถือว่าถือว่าเป็นการเป็นการถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้าเกิดจดได้ผมก็จะเป็นเป็นเป็นอีกอีก
อ่ะเราอยากทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ
ก็อยากจะจดกับเขาแล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็น celebrate ถือว่าโชคดีได้ได้ celebrate หลายครั้ง
อ่า
ผมไม่ได้เออมีความอิ่มใจแล้วก็เออผมไม่สำหรับตัวผมผมเชื่อว่าการหลายๆคนที่ที่ได้ได้เห็นได้เห็นการ step เนี้ยเออสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นอ่ะเขาไม่ได้ดี ดีใจมากหรือว่าไม่รู้สึกว่าเขาได้อะไรมากมากกว่าใครนะเขาแค่รู้สึกว่า สิ่งที่เราเรียกร้องกันมาตลอดก็คือความเท่ากันอ่ะผมไม่ต้องการมากกว่าผมขอแค่เอาเท่ากัน
ค่ะ
เนี่ยพอวันที่สิบแปดก็ได้รับข่าวดีก็เนี่ยเราก็มองกันอยู่ว่าเราจะเราจะก้าวต่อไปกับชีวิตคู่ยังไงนะครับแล้วก็ผมผมรู้สึกดีใจแทนแทนแทนเอ่อพี่พี่น้องๆ
เออ
LGBTQIA+ ทุกๆคนเลยครับ
เออ อันนี้มีดูฤกษ์ดูยามหรือยังคะพี่เบนจะไปยังไงเมื่อไหร่
เดี๋ยวมันยังฉุกละหุกมากอยู่
อ๋อวางแผนไม่ทันเนาะ
นะดีดีแต่ว่ารู้สึกดีใจตื้นตันมากแล้วเมื่อวานนี้ได้ดูได้ดูในเพื่อนๆในโซเชียลรู้สึกดีใจกับทุกๆคนครับ
เออ เออ
ย้อนกลับไปตอนที่เราจดที่ออสเตรเลียเราชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงหรือว่ามันมันยังไงบ้าง
ครับ คือเอ่อ ตอนตอนที่แต่งงานกันคือเราตัดสินใจว่าเราจะใช้ชีวิต เราจะใช้ชีวิตกับกับคนคนคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะเหมือนกับทุกๆคนอ่ะที่ที่พอเรามีคนรักเราก็อยากจะให้เกียรติเขาแล้วเราก็อยากให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับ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 คนรักของเรานะครับการการแต่งงานการมีทะเบียนสมรสการการมีอะไรแบบนี้ถือถือว่าเป็นถือว่าเป็นการให้ให้ความเชื่อมั่น
อืม
กับกับกับคู่รักของเรานะครับแล้วก็แล้วก็ ทางด้านทางด้านกฎหมายมันอาจจะไม่ได้ใช้ในได้จริงในในบ้านเราณตอนนั้นแต่ว่าณเอ่อณกฎหมายสมรสเท่าเทียมตอนนี้ผมก็หวังว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งที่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 แสดงให้ให้ทุกคนได้ได้ได้ภูมิใจในความเป็นความเป็นตัวเองแล้วภูมิใจในความเป็นคนเพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมเชื่อมาเสนอก็คือคนเท่ากับคน
อืม
ครับ
ตอนตอนนั้นที่จดที่ออสเตรเลียนี่คือสิทธิพื้นฐานอะไรคือเหมือนประชาชน
ใช่ครับก็ก็ก็ husband husband
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปจดกันใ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 นโบสถ์นะครับแล้วก็แล้วก็เอ่อมีมีเอ่อมีทีมงานของของทางทางทางของทางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรของทางทางรัฐเนี่ยมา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 เซ็นให้นะครับแล้วก็อยู่กันจัดกันในครอบครัวเล็กๆครับสิบกว่าคน
อ่า
แล้วพอวันนั้นมาจดแล้วมันรู้สึกไงบ้างกับชีวิตคู่ของเรานะวันที่จดทะเบียนสมรส
อืม
คือผมก็รู้สึกว่าได้ได้เป็นคนได้เป็นได้เป็น ชีวิตคู่มันมันมันสมบูรณ์อะแล้วเรารู้สึกว่าเราเราสบายใจที่ที่ที่อย่างน้อยอย่างน้อยแฟนเราเขาเขาจะมั่นใจว่าความรักครั้งนี้มันมันก็เป็นความรักที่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 จริงจัง
อ่า
ครับ
อันนี้ครบรอบกี่ปีครับพี่
ห้าปีแล้วที่ที่จดทะเบียนนะครับแต่ว่าก็ผมก็คบกับแฟนคนนี้มาสิบปีแล้ว ครับ
แล้วพอณวันนี้กฎหมายในประเทศไทยมันมีข่าวดีมาเรื่อยๆแล้วมันวางแผนยังไงต่อ
ครับ ผมก็รอรอผมถือว่าเป็นความความดีใจแล้วก็ผมรอ step ต่อต่อไปในการที่แบบว่าพวกเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เรื่องแบบเซ็น
มอบ
เซ็นมอบอำนาจซื้อซื้อประกันให้กันได้หรือยังก่อนหน้านี้ผมอยากซื้อประกันให้แฟนมากเลยอ่ะเออแต่ว่าผมอยากจะแบบเอามอบแล้วผมจะมอบถ้าเกิดว่ามีอะไร
มอบสิทธิ์ต่างๆอืม เออ อ๋อ
แล้วผมอยากจะมอบให้ใครบอกว่าทำได้ทำได้พอบอกว่าพอบอกผมแต่งงานแล้วได้เลยแล้วบอกบอกเอ่อแฟนผมนำหน้าว่านายว่าอ๋ออันนี้ไม่ได้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ได้เจอกับตัวนะครับแต่ว่าไอ้กรณีที่แบบว่าเออเราอยู่กับแฟนแล้วแบบว่าไปเซ็นผ่าตัดอะไรแบบนี้ผมยังไม่เคยเจอในเคสนั้นแต่ว่าหลายๆคนที่ได้เจอมาก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอีก step หนึ่งที่ที่ทำให้ให้เรามีความมั่นใจแล้วก็มีความ
อิ่มใจ
ผมไม่ได้เออมีความอิ่มใจแล้วก็เออผมไม่สำหรับตัวผมผมเชื่อว่าการหลายๆคนที่ที่ได้ได้เห็นได้เห็นการ step เนี้ยเออสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นอ่ะเขาไม่ได้ดี ดีใจมากหรือว่าไม่รู้สึกว่าเขาได้อะไรมากมากกว่าใครนะเขาแค่รู้สึกว่า สิ่งที่เราเรียกร้องกันมาตลอดก็คือความเท่ากันอ่ะผมไม่ต้องการมากกว่าผมขอแค่เอาเท่ากัน
ค่ะ อืม เออเออ
ครับ
ได้คุยกับแฟนว่าจะไปจดกันเมื่อไหร่คะในใน part ของไทยเรา
เอ่อ ยังไม่ได้คุยจริงจังนะแต่แค่แต่รู้ก่อนหน้านี้มาสักระยะหนึ่งว่าว่าว่าในวาระนี้มันกฎหมายนี้มันจะมันจะผ่านนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคุยกันว่าเธอเราต้องมาจดเพิ่มไหมเรามาจดต่อที่เมืองไทยต่อไหม
มันสามารถทำได้ใช่ไหม
ผมคือผมยังไม่แน่ใจเรื่องเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมผมบอกผมมีทะเบียนสมรสต่างประเทศที่เมืองไทยใช้ไม่ได้
เออ
เออ
ครับ
คือตอนนี้เรารอทุกอย่างมันชัดเจนมากกว่านี้ก่อนใช่ไหมพี่เบน
ครับขอขอศึกษาส่วนตัวด้วยนะครับ
พี่เบนก็ถามพี่เบนถ้าเราได้จบที่เมืองไทยแล้วสิ่งแรกที่เราอยากทำคืออะไรคือซื้อประกันหรือว่า
สิ่งแรกที่เราอยากทำอะฮะ
หมายถึงพอเราเป็น
หลังจด
ก็จะ
แบบว่า
แล้ว
จัดงานแล้วก็เชิญแขกเยอะๆเอาทุนคืน
อ๋อฉลองสมรสเลย
ไม่จะเอาทุนคืน
อันนี้คือแจ้งให้ทราบ
ไม่แซวเล่นแซวเล่นถือว่าถือว่าเป็นการเป็นการถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้าเกิดจดได้ผมก็จะเป็นเป็นเป็นอีกอีก
อ่ะเราอยากทำอะไรเป็นสิ่งแรกอะครับผม
ก็อยากจะจดกับเขา
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็น celebrate ถือว่าโชคดีได้ได้ celebrate หลายครั้ง
อ่าก็คือจัดงานใหม่อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยพี่เบน
ครับ ก็อยากจะนะอยากจะเพราะว่างานครั้งที่แล้วที่เราจัดอะไม่ได้ชวนใครเลยครั้งนี้อาจจะได้ชวนเพื่อนๆมากขึ้น
อ่
ครับ
แล้วถ้าในแง่กฎหมาย
า
ในแง่กฎหมายก็ต้องลองดูว่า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 รายละเอียดลงไปใน detail เออมันมันมีสิทธิ์อะไรมาก
ว่าเขา มีสิทธิ์อะไรบ้าง อืมแล้ว
มากแค่ไหน
แล้วถ้าเราจะ ถ้าจะนำเสนอหรือจะเพิ่มเติมไปเราอยากให้มัน
ก็ก็อยากจะซื้อประกันให้แฟนได้ อย่างน้อยก็ถือเป็นหลักฐานว่าวันไหนวันไหนที่เราไปอ่ะเขาเขาก็ยังมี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 ก้อนที่ที่ยังเอาไว้ดูแลตัวเองหลังจากที่เราเพราะว่า เพราะว่าปัจจุบันเราก็เป็นเป็นคนดูแลครอบครัวหารายได้หลักอะครับเพราะว่าเราบางทีเราก็เป็นห่วงว่าหลังจากเราไปแล้วเราเขาจะอยู่กันยังไง
อย่างเราคบกันมานานเกือบสิบปีเรารู้สึกเลยว่ามันพิสูจน์แล้วว่า
ครับ
แอล จี บี ที ไม่ได้เป็นรักแค่ฉาบฉวย
คือผมไม่ได้บอกว่า แอล จี บี ที มันมันไม่ได้ ผมมองว่าทุกคนอ่ะมีความเสมอภาคกันคนเรารักกันเลิกกันได้ไม่ว่าจะเพศไหนอะครับไม่ใช่เฉพาะแค่แค่ชายชายหญิงหญิงหรือว่าชายหญิงนะครับทุกทุกคนทุกคนเสพสื่อทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าปัญหาปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะ เอ่อถ้าเรามองมนุษย์ว่าเป็นคนน่ะทุกคนสามารถทำดีทำชั่วทำเลวทำพลาดได้
ก็คือไม่ได้เอาตัวเพศมาจาก
ครับครับแต่ว่าอย่างน้อย เราต้องมองว่าเขามีสิทธิ์เท่ากัน
เออแล้วกับคนที่เขายังมองว่าแบบเพศนี้อยู่ข้างล่างเพศนี้อยู่ข้างบนหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เบน
ครับ อ๋อหมายถึงท่านสวนั้นน่ะเหรอ
ว้ายตายแล้วพี่เบนพูดอะไรไปนะคะเนี่ย
ฮะ ท่านไหนอ่ะ
ที่เขาแบบมีการกดว่าแบบเพศนี้อยู่ต่ำเพศนั้นอยู่สูง
ฮะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้กดเขาลงมาหาเรา
เออยังไง อ่ะพี่เบนพูดเลย
ขอบคุณมากครับที่ออกตัว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ